สวัสดีค่ะ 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 เจอเจอกันยามบ่ายอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกวันเลยค่ะ กับที่นี่ค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆมีได้ที่นี่แน่นอน วันนี้นะคะเราก็ย้ำเตือนกันอีกแล้วนะคะ กับยอดที่ยังพุ่งทะลุสูงอยู่นะคะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ไม่ประมาทการอย่าตกค่ะ ย้ำเตือนกันทุกวันทำเป็นประจำทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวมหน้ากากพกเจลแอลกอฮอล์ทิชชู่เปียก social distancing นะคะ Stay home safe zone ทุกอย่างไม่ประมาทการอย่าตกยกการให้สูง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 ขึ้นไปอีก วันนี้มาเจอเจอกับเรานะคะที่นี่ค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆ มีได้ที่นี่ วันนี้นะคะเราจะอยู่กับสินค้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังเป็นแบรนด์ที่อึดถึกทนอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ มาจากฟากฝั่งอเมริกากันเลยทีเดียว วันนี้นะคะขออนุญาตนำเสนอแบรนด์ Netgear ค่ะ นี่เลยค่ะสินค้าดีๆ มาตรฐานอเมริกาต้องสินค้าแบรนด์จาก Netgear ภายใต้การจัดจำหน่ายจากบริษัท King ไอ ที รับประกันทุกชิ้นส่วนทุกกรณีนะคะ สินค้าแบรนด์ Netgear King ไอ ที เราก็ยังคงให้บริการการรับประกันแบบเต็มที่อึดถึกทนแน่นอน วันนี้นะคะ เราจะอยู่กับเราเตอร์ที่สามารถทำได้มากกว่าความเป็นเราเตอร์นั่นคือ ตัวนี้เขาสามารถแปลงร่างเป็น Access Point ได้ด้วย เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะคะ รุ่น อาร์ หกสองสองศูนย์ ค่ะ มาดูอุปกรณ์ข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ มาแกะออกมาเป็นตัวสีดำนะคะ ตามสไตล์แบบแบรนด์ Netgear ในรุ่นที่อึดถึกทนเขาต้องมาในความทะมึนดำแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะแบรนด์ Netgear รับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณี สอง ปีด้วยกัน มาดูด้านหลังอุปกรณ์ค่ะ หรือว่ามาดูตัวด้านในอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้มีเสาสองต้นนะคะ มีเสาสองต้น แบ่งการทำงานออกเป็นสองย่านความถี่นะคะ เสา สองจุดสี่ และเสา ห้า จิกะเฮิรตซ์ในตัวเสาหนึ่งต้นนะคะ เขาก็จะมีเสาสัญญาณตัวรับและตัวส่งอยู่ในดีไซน์แบบเดียวกันค่ะ ตัวนี้มาในสไตล์รูปสี่เหลี่ยมลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ รับประกันด้วย Void King ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ค่ะ Void King สีน้ำเงินนะคะ แบรนด์ Netgear สินค้าต่างๆ ที่เป็นแบรนด์ Netgear ภายใต้การจัดจำหน่ายจาก King ไอ ที เราจะติดสติกเกอร์ในการรับประกันเป็นสีน้ำเงินค่ะลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้านะคะ มีรูระบายอากาศแบบครบครันค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้งานนานแค่ไหน เปิดระยะเวลานานเท่าไหร่ใช้แบบอึดถึกทนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับรองค่ะว่าตัวนี้ระบายอากาศแบบดีเยี่ยมค่ะ เกือบเต็มพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังดูดีค่ะ ด้านหลังใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ช่องระบายอากาศเพียบเลยนะคะ ด้านหน้ามีแถบสถานะการใช้งานเรียบร้อยและที่สำคัญนะคะ ด้านหลังค่ะเป็น หนึ่ง พอร์ต แวน ขาเข้านะคะ แล้วก็ สี่ พอร์ต แลน ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานี้นะคะ เขาเป็น gigabit port ค่ะ สามารถใช้งานหรือว่าเรียก Wi-Fi เรียกพลังอินเทอร์เน็ต จากที่เราได้แพ็กเกจมาใช้งานเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย เมกะบิต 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 per sec ค่ะ เราสามารถที่จะเลือกเรียกพลัง Wi-Fi เรียกพลังอินเทอร์เน็ตออกมาใช้งานได้มากกว่า หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นั่นหมายความว่าบ้านเราติดตั้งแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ก็สามารถดึงพลังงานออกมาใช้ได้เต็มที่ เพราะเขาเป็นพอร์ตจิกะบิตนั่นเอง สุดยอดมากๆค่ะตัวนี้นะคะ หนึ่ง พอร์ตแลน สี่ หนึ่ง พอร์ตแวน สี่ พอร์ตแลนนะคะ และที่สำคัญมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยหรูหราหมาเห่าแน่นอนค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับการรับประกันแบบทุกชิ้นส่วนทุกกรณีจาก King ไอ ที นะคะ ราคาพิเศษค่ะในช่วงไลฟ์สด หนึ่ง ชั่วโมงนี้เท่านั้นนะคะ ปล่อยพลังแสงออกไป สอง ตัว ราคาพิเศษปกติอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คือราคาปกติ วันนี้ขอจัดราคาพิเศษไปเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทกับ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย Netgear รุ่น อาร์ หกสองสองศูนย์ รองรับ สอง ย่านความถี่นะคะ ย่าน สองจุดสี่ มีความเร็วในการรับส่งอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec ส่วนย่าน ห้าจี ใช่ไหมคะ ความเร็วอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per sec ค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายนะคะ ตัวนี้สัญญาณเสถียรครอบคลุม แต่สเปคอยู่ที่ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะคะ สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะคะ กับ Netgear รุ่น อาร์ หกสองสองศูนย์ นะคะ เป็น gigabit port ทั้งหมดเลย รับประกัน สอง ปีเต็มจาก King ไอ ที นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สินค้าดีๆ คุณภาพดีๆ บริการดีๆ เคลม และบริการหลังการขายดีๆ ต้องที่นี่เลยค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆ มีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ